สองตัวเลย
โอ้ มันอยู่
<laughs> เขาฝ่าวเด้เขาขวาวเลยเด้
ห่าน
เล็บเขายาวเด้
เธอ
เออ เออว่าซั่น <laughs> เออว่าซั่นอิหยังคือเออ
มันเจ็บ
<laughs>
มีมาตัวแกเนี่ย
ต้องแก้ดอก
โอ้เสื้อ
เออแซ่บ เยี่ยม
อร่อยมาก
<laughs> เออสบายดีน้องอ้อม
สบายดี
มื้อนี้อ้ายสิพาไปให้อาหารกระรอกนี่มีทัวร์ล่ะแม่นบ่
แมนมีทัวร์แล้ว
เออ เคยให้บ่
บ่เคย
ครั้งแรก ตอนนี้คือน้องออกมา ให้อาหารกระรอกครั้งแรกเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องครับ
ไปเบิ่งกันเลย
อยู่บ้านนี่มีกระรอกบ่อยู่กระรอกบ้านเฮาน่ะ
มีแต่อยู่ในดงแต่ว่ามันบ่ค่อยหลาย
อยู่ในดงมันบ่ค่อยหลาย
แม่นมันอึด เพราะว่าเขาหาไปกิน
อืมย้านฮอดคน
เขาบ่ เขาบ่ได้อนุรักษ์ไว้แบบนี้
กระรอกอยู่บ้านเฮานี่แล่นหนีคนเด้
แม่น
แต่กระรอกอยู่นี่นี่แล่นเข้าหาคน ไปเพื่อเป็นการเสียเวลา เอฟ ซี รอเบิ่งอะน้องๆย่างตรงไปหุ่นเลย
มันอยู่พวกไหมบ่
แม่น แถวนี้บ่ค่อยหลายแต่ว่าถ้าย่างไปทางพู้นสิหลายอยู่ แต่ก็สิไกลเติบแต่ว่าย่างแถวนี้ก่อนเอาให้ กระรอกแถวนี้ ไปล่ะ พู้นๆ
พวกไหน
ๆละย่างไปพู้น
เขาเรียกบ่
เดี๋ยวเขาก็ลงมาเห็นเขาเห็นเดี๋ยวเขาก็ลงมา โอ้ใส่สุดโอ้งามแท้ว่ะ เด้อ เอฟ ซี งามบ่ผู้สาว ยังโสดอยู่เด้นั่นดิ อันนั้นเอาไปให้นั่นน่ะ
ตัวไหน มันมีสองตัว
แม่น
เอาให้แบบไหนเอาให้แบบเป็น
หยิบหยิบจังซี่นี่เออถือแบบนั้นน่ะถือแบบยาวๆเดี๋ยวเล็บเขาสิข่วนเฮา
บ่ได้แกะให้
เออบ่ต้องแกะ เอาไปให้เลย
ไหนมันเข้าแล้ว
เออเป็นไง
ได้แล้ว
อีกตัวหนึ่ง
ลงมา
ลีลาเขาอิ่มอยู่เด้ แสดงว่าอิ่มเติบอะ เสยอยู่อ่ะลงมาลีลาแท้เห็นผู้สาวก็ได้ <laughs> ลีลากระดึบกระดึบ
ป้า
เป็นไดให้คือกินโซ่เลยเด้เนี่ย
โอ้
เป็นจั่งใดอยู่บ้านเฮานี่เหลือบ่นี่
บ้านมาบ่เหลือ
ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งบ่เหลือ
เขาเอาเขาเอาเขาบ่กินเขาเอาไปขาย
เอาไปหยัง เอาไปขาย
อืมไปขายแถวตลาด
อื้อหือ อยู่ไทยนี่เป็น อ่า กฎหมายคุ้มครองเด้ เป็นสัตว์คุ้มครองเด้ ใครจะครอบครองนี่ต้องไปขออนุญาตก่อน เอาน้องกินพันหมดอยู่
อืมจะเบิดแล้ว มีสองตัวตัวนึง
ย่างไปหุ่นต้นหุ่น เอานี่หมดละ
เฮ้ย ค่ะ
เป็นไง <laughs> น่าฮักบ่
กินเก่งแฮะ
อืมอืม
น่ารักน่ารัก
น่าฮักแฮงเนาะ ไป เพิ่นสิอยู่ต้นนั้นคือบ่เห็นลงมาเนาะมื้อนี้ เอิ้นเบิ่งเอิ้นจั่งใด
ห้องจะเสีย
จั่งซี้ล่ะ ย่างน้ำเด้อแถวนั้น
เกิดมาสูงเนี่ย
<laughs> ไสน้อ เอ๊ะ คือบ่เห็นล่ะ ไปไสหมดวะ
ไปต้นไม้แล้วบอก
พูน พูน เห็นบ่
ใคร
อยู่ต้นโพนั่น
เขาคือผู้เห็น
อันเด้ พูนอยู่ต้นโพ โอ้ย แต่งตัวให้อาหารกระรอก
บ่เห็น เป็นน้ำเฮามาให้บ่
ฮะ
เป็นน้ำเฮามาให้บ่หนีบด
เออ กระรอกเห็นคนสวยเลย นั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ รออยู่น่ะ
แล้วแล้ว
ลงมาเลย <laughs> ไปได้ควรบ่
มีตัวเดียวนะ ตัวเดียว
ปกติจะหลายนะ แต่ว่ามื้อนี้คือจั่งเห็นน้อยแท้ ฝนตกบ่หรือว่าเขากินอิ่มแล้ว ย่างไปไกลหั่น ปกติจะเยอะ
ป้าตัวสีเยอะมาก
แต่มื้อนี้บ่ค่อยเห็น แสดงว่า บางตัวเขากินอิ่มแล้วเขาก็จะขึ้นไปเลย
ไม่อิ่มแล้วก็ไปนอน
อืม เห็นบ่เขาก็มาถ่ายรูป
ตัวใหญ่มาก กระเป๋าปิว
คนก็กินได้ได้ถั่วนะ แต่ว่าขามาทีหลังอย่าอย่าอย่าเอาถั่วแบบอบเกลือหรือว่าอย่าเอาถั่วแบบต้มใส่เกลือเด้อเอาแบบไม่ไม่ใส่เกลือนี่ธรรมดา เพราะว่า กระรอกเขาจะกินอาจจะเกิดอันตราย เห็นเขานั่งกินเขาก็กินโซ่เลยเนี่ยแง้ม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 เนาะ บ่อายคนเลยเนาะ
หมดแล้วก็เอาใหม่เลย ปกติมันได้แล้วมันจะคาบไปนะ
ฮะ
ไม่มีรังนกด้วย
ห้างกระรอกตัวนั้น
ฮะ
ห้างกระรอก รังนกอยู่ไส ห้างกระรอก น้องก็สิเฮ็ดห้างบางตัวก็อยู่ในโพรงไม้
มีโคมแบบนี้คือ
อืม อาจสิหมดแล้ว
หมดย่าง
กินหมดยัง
ยัง นี่แกจะหมดแล้ว อร่อย มันกินได้แค่ถั่วเหรอ
ผลไม้ก็ยิ่งชอบ แต่ว่าถั่วนี่ก็ชอบ
ผลไม้เป็นผลไม้แบบไหน
ผลไม้แบบ อ่าผลไม้แบบสุก สุกงอมๆพวกมะละกอสุกพวกแอปเปิลพวกอ่าอันนี้ ขนุนเนาะแต่ว่าเอามาให้น้องต้องล้างก่อนสตรอเบอรี่น้องก็ชอบ คือกินโดนแท้ บ่แม่นแข้วบ่ดีบ่ <laughs>
หมดแล้ว หมดแล้ว กินเลย
โอ้กินพิถีพิถันแท้แง้ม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 แต่แซ่บแท้
กินช้าๆมันเป็นผู้หญิง
เงียบๆเออเขาเป็นผู้หญิงเขาก็จะกินเป็นมารยาทเนาะเขากินช้าๆวุ่นอยู่ต้นวุ่นรอแล้ว
ทำไมมันอยู่ หมดยังจ้า
เอาให้อีกรอแล้ว
เนาะ
เออ กินโซ่เลย
ไม่เคยจับ
พูนพูนพูนเอาไปให้พูนปะ
ไปไหน
พูนแหละ เห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้
ข้างไหน
ต้นตรงไอ้กล้องวงจรปิดนะเห็นบ่น่ะ นั่น ทำอะไรอยู่ในโพรงเอ่ย
โอ้ยอันนี้มันมีมะม่วง
<laughs> หันหัวลงมาเออกินโซ่ เป็นไดน้องมีความน่ารักบ่
ฮะ
น้องมีความน่ารักบ่
แมน
มีความน่ารักของกระรอกเนาะ อยู่บ้านเฮานะจับแต่ขายแต่กิน
อยู่บ้านเราเห็นคนแล้วหนีเลย
อืม หันลงมาอีกตัวนึง ตัวนี้อ้วนมากเลย อยู่บ้านเฮาเขาย่านคนเด้
เอาตัวหนึ่งไป เอาไปนั่งกินอยู่เอาตัวหนึ่งไปเฉย
พุ่น ตัวนึงเขาเด้กินอยู่ฟัง
ตัวนั้นตัวเด็ก
มีสองตัว ไปย่างไปมองเขาย้อนกลับไป
นี่สองตัวสองตัว
เออลงมาแล้วบ่ พูด แนมเห็นแล้ว เอิ้นจังซี่ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เอา อย่าแย่งกัน
เอออย่าแย่งกันบอกน้องแน่ อย่าแย่งกันเด้อ
ไม่เรียกส่ง สนุกแล้วฟัง
นะฮักเนาะเวลาน้องกินนะเนาะแงบแงบแงบกินให้เราเห็น
แอน กินไว้
เออกินไว้เอง แต่ว่าขนุนนี่น้องก็ชอบขนุนมากเลยเด้
ทุเรียนก็กินได้
ทุเรียนบ่เคยให้ให้น้องกินจักเทื่อแล้วมันแพงเนาะ <laughs>
ทำไมกินทุเรียน
ใช่ล่ะ
ใช่ใช่แล้วเป็น อยู่นี่มาก่อน
ต้นใด
อยู่บ่ได้
ต้นพุ่นบ่แม่นบ่ต้นพุ่น เอิ้นเอิ้นหาเบิ่ง
ท้องลงไป นี่
นั่นล่ะเอาไปแล้วลงมาแล้ว สองตัวเลยโอ้จะอ้วน <laughs> ยังคือห้องเออ
ไม่ค่อยดึงสิ
ยังคือห้องเออว่าหั่น
หาอยู่มือ
<laughs> น้องน้องเขา
นี่มาอีกแล้ว
น้องขวาเลยเด้
เฮ้ย
นี่ เป็นความน่ารักนะ เป็นความน่ารักทั้งคนแล้วก็ น้องกระหอกนะน้องกระรอก
อย่ามาจุ่มมือ
ไปแล้วบ่
ที่แบบนี้
ใส่อีก หมดแล้วมั้ง น้องก็อิ่ม เป็นจั่งใดความรู้สึกให้แบบ นี่นี่นี่
ไหน
เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่บุทักทายน้องแหน่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยู่น้อ
มาลงมา
<laughs>
ลงมากินถั่ว
เออ <laughs>
เอาไม่เอา
แสดงว่าอิ่มแกะให้น้องลองแกะให้น้องเบิ่ง บางตัวเขาก็อยากให้แกะให้เนาะเขา อยากให้เอาใจเขานะ เป็นไดน่านเห็นบ่ บางตัวเขาอยากให้แกะให้เด้เขาอยากให้เอาใจเขา สุดยอดบ่ แต่บ่แกะให้บ่เอาพร้อม งึดหลาย ตัวนี้แสดงว่าเป็นตัวผู้ อยากให้ผู้สาวเอาใจ แม่นบ่ หมดแล้ววะ เอาให้น้องอีก คุณ
นี่ยังไม่หมดนี่เจ้านี่แกะให้ไหม
แงบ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 เออ
ลูกสาวกิน
ที่จริงกัดเองก็ได้เด้เพิ่นทำท่าให้คนแกะให้ได้เพิ่นบ่ธรรมดา
สิจะจะคอยเด้อ
เออ กินซ่าเด้บัดนี้ ถ่วงเวลาเด้เพิ่นอยากเห็นผู้สาวโดนๆเด้ กินซ่า
อร่อยไหม
เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะเราเนี่ย
อ่านี่นี่นี่ แกะให้ด้วย
<laughs> เป็นจั่งใดอยากให้เราบ้านเรามีแบบนี้บ่
อยากให้มี
เพราะเป็นหยังคืออยากให้มี
อยากให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นแบบเด็กรุ่นใหม่เขาก็อาจสิบ่ได้เห็นเพราะว่ามันสิสาบสูญ
เห็นบ่ แล่นลงมา ไปไสน้อ เอาเอาแล่นข้ามไปพุ่นละ
ได้เลยละ
อยากให้ ได้อยากเห็นอยากมีแบบความน่ารักเนาะ คือว่าพยายามบ้านเราเขา
นี่เอาไป พอแล้ว
อนุรักษ์อยู่แต่ว่าหาก ก็คือว่าล่ะชาวบ้านเขาก็จับไปกินเนาะ
นี่จับไปสิจับไป
คือว่ากฎหมายบ่ บ่เข้มแข็งปานใด ก็คือว่า เจ้าหน้าที่ก็มีกฎหมายอยู่ แต่ว่าก็เห็นในขายในตลาดเนาะ
แม่นขายในตลาดแบบซักยาบ่ให้มันบูด
เออ ถ้าจับ ถ้าถ้าเขาจับ ประชาชนที่เขาเอากระรอกไปนี่ แบบคนไทยนี่คือสิดีเนาะ คือคนสิบ่กล้าเนาะ
หลายแน่เพราะว่ามันมีป่ามีดง
ปราบปรามหมดในตลาดในหยังนี่เขาวางขายอะนะ โอเคสำหรับที่นี่ก็ฝาก ฝากว่าจั่งใดดี อยาก อยากให้บ้านเรามีบ่จั่งซี้
แม่นอยากให้มี
อืม อยากให้มีแล้วก็อยากแบบ มีแบบอนุรักษ์ไว้เนาะ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ผมกับน้องออมก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะอุ้ยเบิ่งแต่งตัวเนี่ย <laughs> หัวเราะ